สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Palworld นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันอัปเดตต่อปลาไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องตกปลา ตกปลาเนี่ยมันจะมีไอ้ระบบตกปลาที่ต้องใช้เบ็ดตกปลาแล้วก็เลยคันเบ็ดใช่ไหมกับตัวเหยื่ออย่างอันสูงสุดของเบ็ดตกปลาเนี่ยอยู่แถวๆนั้นนะเวลเท่าไหร่ ตัวเหยื่อไอ้นี่ป่ะ powerful fishing นี่คือตัวเหยื่อ จะมีตัวคันเบ็ดกับตัวเหยื่อคันเบ็ดเวลสูงสุดคือเท่าไหร่คันเบ็ด
คันเบ็ดสูงสุดน่าจะสีฟ้าปะ
Advanced นะ
Advanced Fishing Rod Pengulet
เวล15อันนี้นี่ไง Advanced Fishing Rod คือเราอะทำการสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ นี่ใส่ตู้นี้ไว้ มีตามนี้คือระดับแรกสุด Beginner Fishing Rod craft ได้ตอนเลเวล15 แล้วก็ Intermediate Fishing Rod craft ได้ตอนเลเวล29 Advanced Fishing Rod craft ได้ตอนเลเวล45ส่วนเหยื่อก็จะมี High Quality Bait craft ได้ตอนเลเวล22 Deluxe craft ได้ตอนเลเวล28 เอ้ย 38 แล้วก็ Alluring Bait craft ได้ตอนเลเวล52 แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่เหยื่อหรือเปล่านะ Magnet อะ craft ได้ตอนเลเวล61 แล้วยังมีบ่อตกปลา ก็คือตามนี้บ่อตกปลาเนี่ยจะมีเลเวล31 ตรงนี้นะบ่อตกปลาหน้าตาเป็นอย่างนี้จะมีบ่อตกปลาเวล31 แล้วก็มีบ่อตกปลาอันใหญ่เลเวล55 บ่อตกปลาเนี่ยมันคือที่ทำงานของ Pal เราต้องสั่งมันไปทำงานใช่ไหมใช้เหยื่อในการทำงานเวล55 เลง fishing pot ตามนี้เลยครับ ก็คืองานใหม่อย่างไอตัวงานอ่ะ ก็ใช้คล้ายกับพวกการขุดแร่ใช่ไหมตัดไม้ขุดแร่โอเคครับ ตรงนี้ก็คือที่ตกปลานะ ตามที่เห็นเลยเหมือนบิ๊กจะวางกลับด้านปะใช่ไหมเนี่ยอ๋อไอป้ายมันอยู่ตรงนี้ใช่ป้ายอยู่ตรงนี้บิ๊กนี่ต้องอันนี้ด้านหน้าดูดิเนี่ยป้ายอย่างนี้
ด้านเหรอ เอาเหรอบิ๊กนึกว่าเป็นเข้าไปยืนตรงนั้น
ก็ใช่แหละแต่ว่ามันต้องเข้าจากด้านหลังไงป้ายอยู่อย่างนี้ไงใช่ป่ะมันเข้าไปจากด้านหลังแล้วเราเหมือนดูมันกำลังตกปลาไงใช่ป่ะบิ๊กวางกลับด้านนะดิ
อ๋อโอเค
ตรงเนี้ยไอ้บ่อเนี่ยแหละครับที่ไว้ทำการตกปลาเนาะจะบอกว่าตอนเนี้ยตัวเกมเราที่เล่นเนี่ยเล่นบนเครื่องพี่บิ๊กนะแล้วมันเก่ามากค่อนข้างจะกระตุกหนักเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นใหม่นะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมของตัว Terraria เนี่ยใช่ไหมตั้งแต่อัปเดต Terraria เนี่ยที่เครื่องพี่นะโอเคปะเพราะว่าตอนนี้เครื่องบิ๊กน่าจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะได้ลื่นๆหน่อยมาอันเนี้ยตกปลาเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น3ระดับเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้คือตกปลาใหญ่ใช่ไหมลองดูตกปลาเล็กก่อน
ได้ครับ
อันนี้คือ ตกปลาเล็กอ๋อตกปลาเล็กไม่มีระดับ3มีแค่ระดับ1กับ2 small กับ medium เนี่ย และนี่คืออะไรอะ ทางขวามือนี่คือการอะไร พอที่เรามีโอกาสจับได้เหรอ คืออะไรหรือพอที่ทำงานได้อ๋อมันคือการจับพอ
ใช่ครับ
ธาตุน้ำใช่ไหมเนี่ยพวกนี้ อ๋อนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่บอกแล้วก็ต้องการ simple bait เรามี0อัน อ๋อโอเคตกได้แค่ high quality งั้นพี่สั่ง high quality มา5อันนะ ลองสั่งดูจะมีใครมาไหม5อัน มาละเบลาโนมาตกปลาละนี่ไง นี่จะตกปลาอย่างนี้ แล้วมันไปไหนมัน เอ้า
ไปเก็บข้าว
เอาไปเก็บข้าวงั้นบิ๊กสั่งงานล็อกให้หน่อยพี่ขอตัวทำงานเร็วๆมันต้องเป็นประเภท handiwork ปะ เอ้ามาละ
ใช่ต้องเป็น Handiwork
งั้นบิ๊กสั่ง handiwork ได้ไหมบ้านละตัวเดี๋ยวทำงานอันนี้เดี๋ยวสั่งด้วยมา อันใหญ่ small เนี่ยใช้ simple bait อันนี้ใช้ high quality bait ก็คือเท่ากันเลยแล้วก็เพิ่มมาเป็น range fishing อันนี้คือตกปลาระดับเป็นปลา shadow อ่ะ โอ้ยกด shadow หมดเลยนี่ว่ะ โอเค มันจะได้ปลาแต่ปลาพวกนี้เหมือนจะเฉพาะปลาที่เราเคยเจอไหมยังเป็นเครื่องหมายคำถามนี่คือพวกที่เราไม่เคยเห็นปะ เป็น variant ด้วยจะเป็น
ใช่ครับ
variant อื่นด้วย อ่ะงั้นเราสั่งไป5อัน โอเคบิ๊กสั่งมันมาทำงานล็อกให้หน่อย มาระหว่างที่บิ๊กกำลังล็อกนะพี่ขอนี่ก่อนบิ๊กพูดเรื่องเบ็ดตกปลาอีกรอบนึง เบ็ดตกปลาเนี่ยเรามีทั้งหมด3เบ็ดใช่ไหมอันนี้มันซ้ำนะมันมี3เบ็ด beginner intermediate แล้วก็ advanced เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเลยนะเอานี้ก่อน beginner intermediate แล้วก็ advanced ใส่มาอย่างนี้ มาลองใช้เบ็ดก็ต้องใช้ด้วยนะเรามีเบ็ดทั้งหมด3บา3อย่างเนาะไอ้ simple เราไม่ใช้เนาะ เฮ้ยมันเริ่มที่ high quality เลยนี่เบ็ด ใช่ป่ะมัน high quality เลย มาเรามาหาที่ตกปลาตรงนี้ เราจะใช้ตัวเบ็ดตกปลาอันนี้ก่อน beginner ตรงนี้เลยตกไปตรงนี้ เราสามารถกดค้างเพื่อปลา แล้วก็กดนี่เหรอล่อ เดี๋ยวโอ้ดึงกลับมาเลย อ๋อมันดึงกลับมาเลยโอเค เอาใหม่ ตรงนี้ ต้องให้ปลากินเบ็ดก่อนแล้วค่อยดึงปะ เฮ้ยได้แล้วกด โอเคเราต้องทำยังไงกดคลิกซ้ายให้ถึงเนี่ยเหรออ๋อโอเคให้ตรงกับตำแหน่งของปลา อ๋อแล้วก็เก็บให้หลอดแดงครบหลอดตรงกลางกับวงกลม ไอ้วงกลมให้มันเต็มโอเคง่ายอยู่ตัวนี้ ได้ละ เฮ้ย tentacle ติดเอฟเฟกต์มืดมาอันหนึ่ง อ่าฮะ แล้วถ้าเบ็ดดีขึ้นมันจะจับง่ายขึ้นปะ เอาบิ๊กฮัลโหลพี่นึกพี่ถามบิ๊กแหละ โอเคก็
เอาเหรอ
ลืมโทษทีกูถามมึงแล้วมึงไม่ตอบกูเลยอย่างเงี้ยตอนแรกรอบแรกพี่ไม่ถามพี่ก็ข้าม
เอา ไม่รู้มึงถาม
ใช่ก็พี่ถามบิ๊กได้ยินปะเนี่ยพี่ถามว่าอันแรกอะมันจะต้องใส่เหยื่อไหมบิ๊กก็ไม่ตอบเลยถามว่าต้องอันต่อมาก็คือถามว่าเนี่ยมันไม่ได้รีบถามเลยเว้ยพี่ถามบิ๊กแล้วบิ๊กก็ไม่ตอบอะ โอเคงั้นเดี๋ยวคราวหน้าถ้าพี่ถามบิ๊กต้องหลอกบิ๊กนะใช่เรียกบิ๊กด้วยโอเคไหม
โอเค
ก็พี่บอกแล้วเวลาพี่ถามอะไรก็ตอบเลย ตอบช้าก็ได้แต่ยินดีกูไม่ตอบบิ๊กอันนี้กูทิ้งคำถามไว้นานมากเลยนะ โอเคเอาใหม่นะ3 2 1 record อ่ะต่อนะ มา เบ็ดตกปลาเราเปลี่ยนแล้วจะได้อะไรครับแต่ละเบ็ด มันมี attack เท่ากันเลย อันแรกbeginner อ๋อได้แค่อ๋อพอเลเวลตามเนี่ยมันเขียนได้แค่ low level พอ อันนี้น่าจะระดับสูงขึ้นปะ เพิ่ม performance ทำให้ทำการตกปลาได้ง่ายขึ้น ระดับ advanced นี่ เพิ่ม performance มากขึ้นแล้วก็ตกปลาได้ง่ายกว่าเดิม อ่าฮะมันน่าจะช่วยในการตกปลานั่นแหละหลอดอาจจะใหญ่ขึ้น อ่ะลอง อ๋อเดี๋ยวนะ คลิกขวามันให้เลือกเบ็ดอ๋อตอนแรกพี่ไปนั่นไม่ได้เลือกเบ็ด เห็นปะคลิกขวาได้แล้วเลือกเนี่ยลืมดูเนี่ย แล้วก็เลือกเอา high quality bait อ่ะอันนี้ ค้างปลา กินป่ะกินแล้ว โอเค เฮ้ยตัวนี้มันสู้เว้ยเฮ้ยหลอดลดเร็วมากเลย แต่นิ่งๆอยู่นะได้อยู่ เฮ้ยทีเดียวได้เออ อุ้ยปลาอัลฟาเลยดิ
เฮ้ยอัลฟาเลยเหรอ
เซราลิตี้
ตัวใหญ่
เอ้ยไม่ได้เป็นกุเลต
เป็นกุเลต
เออมันเห็นด้วยนะถือเป็นกุเลตออกมาเอ้ยโอเคโอเค อ่ะแล้วถ้าเราเปลี่ยนเบ็ดเป็นไอ้นี่ล่ะ deluxe bait เอาปลาหายไปด้วยอ๋อถ้าตกอะไรไปแล้วมันจะหายไปตรงพื้นน่ะ เหมือนสีม่วงจะเป็นพวกระดับนี้หรือเปล่า
โอ้มันหายไปด้วย
เออสีม่วงมันจะเป็นระดับอัลฟาปะ แต่ใช่นะ งั้น พี่ลองใช้เบ็ด advanced ดีกว่าแต่ใช้ high quality bait เดี๋ยวเราจะไปลองตัวใหญ่ทีหลังนะขอฝึกตัวนี้อีกทีหนึ่ง ไปตัวนี้ กินซะ อันนี้ก็น่าจะตัวเดิมปะกระเบน มันมีสีม่วงอยู่บิ๊กตกมาเดตรงนั้นนะข้างๆอ่ะ
พี่กำลังตกตัวนี้อยู่ตัวธรรมดา
นี่ได้แล้ว
เฮ้ยติดละ
อันนี้ตัวสีม่วงพี่ลองตกนะ ใช้ advance เลยเพราะว่าเราระดับ advance ละไม่ใช้เบ็ดธรรมดา ลงหัวไป เออแล้วสรุปเหยื่อมันช่วยอะไรวะนะ ตัวเบ็ดอะเข้าใจว่ามันบาร์ใหญ่ขึ้น แล้วเหยื่อทำอะไรได้
เหมือนจะเพิ่มเร็วขึ้นเพิ่มวงได้เร็วขึ้น
Tentacle เหมือนเดิม เฮ้ยอัลฟาด้วย ใช่นะบิ๊กพี่ว่าสีม่วงคืออัลฟา หรือไม่ก็คือระดับหายาก อ่านใหม่ซิเบ็ด ตัวเบ็ดมันบอกว่า size bar เหรอ อ๋อ เอ้ย เดี๋ยวมัน size bar ใหญ่ขึ้นเหรอหรือไง Improve size of bar fishing mini game increase number of item อ๋อบิ๊ก ถ้าเป็นไอเนี้ย อันแรก High Quality มันบอกว่าทำให้กินเหยื่อเร็วขึ้น Deluxe Bait เนี่ยทำให้ size bar ใหญ่ขึ้น ไอตัวบาร์สีเหลืองๆที่เลื่อนไปมาใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัว Alluring Bait เนี่ยทำให้เราได้ item มากขึ้นครับ แต่เมื่อกี้เราจับปลาเราไม่ได้นั่นใช่ไหม ไม่ได้โคโลเรียมแร่ใหม่ ตอนแรกนึกว่าจับปลาจะได้นะ แล้วไอ้ magnet อะได้อะไร ของปะ Magnet used to advance salvage operation อ๋อ
magnet
ใช้ทำการ salvage operation ปะ งั้นเราไปลองดึงของกัน ไอ้ salvage ของจากขยะ ก็ไปลองดูปะ
ไม่ได้หยิบ magnet มาเดี๋ยวไปหยิบแป๊บนะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ใส่เบ็ด3อันแล้วหลังพี่เป็นเยอะเลยมันห้อยเลยเต็มหมดเลยดิ เห็นไหม
<chuckles> ห้อย
เออห้อยเบ็ดอะ
นักตกปลา
คนบ้าอะไรแบกไป3อันเดี๋ยว เอาอันที่ดีสุดไป เดี๋ยวเราไปลองดึงขยะนะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอจัดทีมแล้วก็ไปหาขยะรอบๆเกาะครับ ขยะอยู่ข้างหน้าครับ อยู่กับใกล้ๆเกาะเลย ที่จริงขยะก็น่าจะแถวนี้แล้วปะ สามารถหาได้ เฮ้ย มันมีปลากระโดดได้ไหมตรงนู้นน่ะ เฮ้ย ปลากระโดดในน้ำใช่ป่ะ
ปลาไหน
นู่นน่ะ นู่นน่ะเห็นปะ เนี่ยปลาเนี่ย เฮอร์บิล
อ๋อ monster ปลานะ
ใช่ว่าไม่ใช่ปลาดิ มันเป็นตัวเนี่ย อ๋อลวกไปแล้ว
เอาคือ จมน้ำ
บิล10เฮ้ย มันว่ายน้ำเหรอ แต่เกมมันปรับระบบใหม่แล้วนะ เวลาพอไหนมันว่ายน้ำไม่ได้ มันก็จะเป็นแอนิเมชันไอ้พวกนี้มันว่ายน้ำได้ดิ เดี๋ยวถ้าใครนะถ้าบิ๊กถ้ามัน
ปลาบิ๊ก
<laughs> เดี๋ยวตาย เวลมันน้อย เอาใหม่มา ตัวนี้มา เก็บขยะตัวนี้มา นี่ขยะอยู่ตรงนี้ เราเก็บยังไง กด scavenge ค้างเหรอ อ๋อ ต้องกดให้ทัน F success เอ้ย นี่ไงได้แร่โคโรเลียมแล้วบิ๊ก
เฮ้ย
เนี่ยโคโรเลียม ได้มา1ชิ้น เราจะหาเพิ่มตรงไหนโคลเรียม ต้องหาตามซากขยะ
กินตามซากไปเรื่อยๆ
ไองานอะโบเกียไองานอะโบเกียเราอัดต้องนานบิ๊กลืมใส่งานล็อกตัวไว้บิ๊ก โบเกียบิ๊กไม่ดูอ่ะไม่มีใครทำงานเลย ตกปลาทีมันครั้งละ5 ถึง 15 นาทีเลยเมื่อกี้เราตกปลาใหญ่มั้ง ไม่เสร็จเลยบิ๊กต้องไปรอ ให้มันตกปลาอีกรอบหนึ่ง โอเคเราลองหาตรงนี้ดิบิ๊กลองตกดิ
นี่มีขยะอันหนึ่ง
ลองตกดิ
ได้ครับ
ไม่ต้องใช้พอธาตุน้ำ
เปลี่ยนพอครับ
ก็เอาพอว่ายน้ำมาปะเสียเวลายกไปยกมาเดี๋ยวตัวนี้บอสด้วยเนี่ยเดี๋ยวพี่พาพี่ไปตีบอสตัวนี้ด้วย เพราะที่แล้วบิ๊กตีไม่ให้พี่จับอะ
ได้ครับ
ได้ไหมไม่ขี่ได้เนี่ย
โฮซาเวจ
ลองดู
อ๋อต้องกด F โอเคกด เรียบร้อยได้แล้วได้โคลอเรียม
บิ๊กลองว่ายดูดิท่าเป็นยังไงพี่ขอลองดูจากไกลๆอย่าเข้ามาพี่อย่าเข้ามาพี่อย่าเข้ามาพี่ พี่จะดูไกลๆจะดูไกลๆอ่ะลองดู
โอเค
ลองว่ายไปดิ
กดนะ
แป๊บนึงนะ
อันนี้เลเซอร์
เฮ้ยท่าอะไรเนี่ยยิงเลเซอร์น้ำ เฮ้ยมันยิงได้หลายรอบเลยเหรอี
อ ตูมใช่
ใช่โอเคถ้าดำน้ำอ่ะมันดำน้ำได้นะตัวนี้ลองดิ
อันนี้นะยีเซอร์กัส
ใช่ปะ
อ้าวไม่ใช่
อะไรวะนะพี่ไม่เห็นเลย
ไม่มีอะไรเลยเกิด นั่นอันนี้
ไม่มีอะไรเลยเกิดไม่เกิดอะไรเลยหรือเปล่าไม่มีอะไรเลยเกิดภาษาอะไรวะ <laughs> มึงคน
เอ้ยอันนี้เนี่ยท่าพุ่ง
ทันนะ นี่ไงดำน้ำ ดำนาน
อ๋อมันเป็นกด control
คือ
กดครั้งเดียวแล้วก็จะดำแล้วก็ว่ายไปเรื่อยๆเลยแล้วกด control เพื่อพุ่งวะเนี่ยปู้
เอ้ยพูดไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อกระโดดได้เดี๋ยวพี่ต้องจับบ้างนะเมื่อกี้มองไม่เห็นเอาใหม่เดี๋ยวพี่ให้พี่จับ
ได้ครับ
โอเค ขยะเราก็รู้ได้ว่าได้คอลเรียม มีขยะที่ดีกว่านี้ไหม แถวนี้มันเป็นเกาะน้อยอ่ะ
อาจจะต้องไป แต้มสูงๆเปล่า
ไปแต้มสูงๆคืออะไรวะไปแต้มสูงๆคืออะไร
ไป เกาะที่ level สูงๆกว่านี้
ไปแต้มสูงๆ success ได้แค่ตังค์ ไม่ได้ confirm ทุกครั้งว่าเราจะได้แร่คอลเรียมเมื่อกี้ได้แค่ตังค์ น่าจะนับแค่ขยะบนเกาะขยะข้างล่างไม่น่านับอันนี้ลองดู ขยะข้างล่างนี่นับไหม นี่คือสคาเวทธรรมดา ฮะอันนี้คือธรรมดาเลยได้ตะปูกับธนู เสร็จยังไอ้ตรงเนี้ย สั่งทำงานไว้5 นาที พอเริ่มเยอะแล้วเกมเริ่มกระตุกแล้วเนี่ย เสร็จหรือยัง ใกล้แล้วอันนี้ อีกกี่นาที30 วิเราดูกันว่ามันจะได้อะไรนะ แล้วอันนี้ล่ะ น่าจะนานกว่า อันเนี้ยไอเนี้ยมัน10 นาทีเพราะว่าบิ๊กอะไม่ได้ล็อกพอไว้มันไม่ทำงานนิด มันเสียเวลามันไม่ทำงานตอนแรกอะบิ๊กล็อกไว้มันเอ้า
เดียวเอง
ตรงนี้ก็จะมีไอตัวปลาไม่ใช่ดิมันเรียกว่าอะไรนะมาน้ำบุกอุง โหยิงทิ้งเลยเหรอ
ยิงทิ้งเลยมา
ใช้ได้ยิงไหมนะพลาสมา
พัดมาทีเดียวเลย
โหเปลืองอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย lucky pal บิ๊ก
เฮ้ยลักกี้เหรอ
อุ้ย โอ้เวล65เดี๋ยวเดี๋ยวมันโหดเกินนะ
ลักกี้อะไรอ่ะ
lucky วานไม่เห็นจริงเหรอ
เฮ้ยลักกี้วานบอสเหรอ
ก็ lucky วานอ่ะ
เฮ้ยดีมันหลับอยู่
ใช่ใช่ใช่ ต้องใช้ห้ามใช้ไอ้พลาสมานะไอ้พิสมาพี่ก็
ใส่แหวนก่อน
เหมือนอะไรวะนะ
แหวนกันตายไง
โอเคงั้น เรามีดาบแรงเรามีอาวุธแรงๆพี่จะอาวุธ plasma cannon มาช่วย ปรับอาหารปรับอาหารไปพร้อมเอาเลยนะ ให้จับ
เอาเลย พี่บุ๊กจับดิ
โอเคงั้นยิงเลยแล้วกัน กระตุกจิต เฮ้ยมันยิงแรงอยู่เรายิงแรงอยู่
โอเค
ปืนพัดมายิง ว่าแต่พอพี่มันไม่ออกมาสู้
อ๋อพอละพี่บุ๊ก
อ่ะจับแล้วนะ exotic
โอเคมันเล็งบิ๊ก
2ลูก
อุ้ยอุ้ย
3ลูกอ๋ออันนี้มันเป็นไอ้นี่ไม่ได้ออกมาสู้มันเป็นไอ้ตัวนี้มันตัวที่ลอยข้างๆ จับไปแล้ว Lucky Stronghold Strategy เฮ้ย ดีตัวที่3แล้วที่จริงเอ้ยลืมน่าจะเอายาคุโมะ <laughs> ลืมเอายาคุโมะมาวาง
เออลืม
อ๋อเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันอยู่พร้อมกัน2ตัวได้นี่อ๋ออันนี้มันเป็นไอ้นี่ มันเป็น passive ใช่ปะเป็นสร้อย ของมัน โอเคงั้น ถ้าตอนจะจับไอ้ตัวข้างในพี่ต้องปล่อยยาคุโมะออกมาใช่ไหม ต่อสู้ต้องเก็บไว้ ใกล้จับก็ปล่อยยาคุโมะมา โอเคมาตายแล้วเดี๋ยวเอาเวล65ไปตบ เดี๋ยว laser rifle ไม่แรงเท่าพลาสมาเนาะ พลาสมาแรงสุดเดี๋ยวใช้พลาสมา
พลาสมายิงน่าจะดีกว่า
อ่ะเข้าไปแล้วนะ พี่ขอจับนะรอบนี้
โอเคเข้าไปละ
อย่านะเว้ยคราวที่แล้วใช้ดาบไอ้นั่นน่ะโหสับเละเลย ดาบมันแรงอ่ะดาบนั้นไว้สู้แบบนั้นปะไม่จับ
ใช่ไปสู้ไม่จับ
บอลรับอยู่บอลรับอยู่ อุ้ย stat ดีด้วยนะ82เข้าไปยัง
เข้ามาละ ยิงไปรอบหนึ่งหน้าเปิดเลย
โอ้ยจะตายไอ้มิกโอ้ย
โอ้
โอ้พี่เกือบยิงซ้ำไอ้มิกเกือบแล้วโหเดี๋ยวพี่ไปใส่ท่าใหญ่ เป็นปืนเลเซอร์นะ
โอเคบิ๊กรอบอสให้
เป็นปืนเลเซอร์ ใช้ท่าอะไรแค่ไหนพี่ไม่รู้เนี่ย ไฟบอลนะ
โอ้โอเค
มันแพ้ทางเอ้ยจะตายจะตายตัวนี้จะตาย เจ็บ
โอ้โดนท่า
เอายาคุโมะมาเลยมา100ยาคุโมะก็ตีแรงนะมันไม่รู้ตันละใช่ไหมยาคุโมะ65แล้วนะแรงด้วย
ลองปาบอลดิ
เฮ้ยบอลจะตายเฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดโอ้พี่กดผิดจะกดปาบอลไปกดเก็บของ
ออกจากยาคุโมะแล้วกด C ดิ กดให้มันหยุดตี
อะ บอลอะไรเป็น <laughs> บอลมันเป็นไงวะ มันวัดสเฟียร์หลอนเอ้า อะ
โอเคมาเลงบิ๊กอยู่
เราจะออกจากยาคุโมะทำไมเราขี่ยาคุโมะได้มันจะได้ไม่ตี
เออขี่ไปก็ได้
เออดีกว่าว่าพี่บอกปลดออกมาแล้วมากดสีอะไรก็ขี่ไว้ก็จบแล้ว
กดออกมาปุ๊บปล่อยท่าใหญ่
ถ้าใหญ่ไม่พอท่าเร็วดิท่าเร็วก็แรงนะ โอ้โหกี่ลูกเนี่ย5 ลูก อาจจะต้องอีกสักนัดนะพี่อาจจะต้องยิงสักนัดหนึ่ง ได้แล้ว
ตายแล้ว
อุ้ย Legend Lurker Ferocious Serenity บิ๊ก เฮ้ยติด
เฮ้ยติด Serenity ก็ดีเลย
ไม่ Ferocious กับ Serenity ด้วยบิ๊ก มี Lurker ด้วยอะไรเนี่ย Lurker ออฟไม เฮ้ยทำไมตอนอัดมันโชคดีจังเลยตอนเล่นคนเดียวมันไม่ค่อยโชคดี ต้องอัดว่ะ เกมยิ่งอัดปุ๊บยิ่งโชคดีอะ
ใช่
ไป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 เดี๋ยวพี่ไป craft อานของบอสก่อน มาเดี๋ยวบิ๊ก craft ให้พี่หน่อยอานสรุปแล้วคนเดียวก็ได้เหรอเรียนคนเดียวแล้วให้บิ๊ก craft ให้พี่ได้ไหม
คิดว่าได้บิ๊กคราฟมา
จะ bug ป่ะเนี่ย อ่ะลอง craft ดู เอาโอเคมันจะมีคนมา craft แล้วบิ๊กมันโยนออกเมื่อกี้มันมีคน craft เร็วกว่าหนูไปดิ
อันนี้คราฟเร็วกว่า
เหรอมั่วไอตัวนั้นเร็วกว่าเปล่าสปาเกตตี้ที่บ้านเราตัวนั้น
ตัวนั้นมันทำงานกลางคืนได้เฉย
เออเฮ้ยอันนี้ด้วยบิ๊กเดี๋ยวนั่นป้า ต่อไปเราจะตี raid boss ใช่ไหมเราต้องสร้างบ้านแฝด บ้านแฝดแป๊บนึงนะเปิดให้ดูก่อน บ้านแฝด เราสร้างไว้มุมบนใช่ไหมตรงนี้เราจะตีบอสที่บ้านแฝดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้บ้านแฝดอันนึงป้าที่เราทำคือข้างล่างเป็นผสมพันธุ์เดี๋ยวเราผสมเสร็จเราก็จะทำเป็นบ้านเอาไว้สู้ raid ใช่ไหม แล้วก็จะวางตัวที่
ใช่
summon บอสอะไว้ตรงกลางระหว่างสองบ้าน มันต้องวางไว้บ้านหนึ่งแหละใช่ไหมจริงๆความจริงคือวางไว้หนึ่งบ้านแต่ว่ามันอยู่กลางๆแบบใกล้ที่สุดอะใช่ไหม แล้วเราก็จะสร้าง
ใช่เราไปวางไอ้บ้านโล่ง
เออ แล้วก็สร้างเป็นจะสร้างเป็นกำแพงหรือว่าสร้างเป็นอะไรดี กำแพงไหมแบบเป็นสร้างเป็นตึกรอบอะเหมือนสนามไอ้นี่เขาเลยนะสนามฟุตบอลป่ะอย่างนั้นอะ แล้วตรงกลางเป็นบอสเนี่ยนะ stadium ไปสู้อย่างนั้นอะ พี่ว่าน่าจะดีอย่างนั้นไหม แล้วเวลานั้นก็ส่งพวกลูกน้องเข้าไปสู้ไหม เอาป่ะอย่างนั้นส่งตัวเก่งๆเข้าไป ตอนนี้พี่ก็ผสมพันธุ์ไว้บ้างละหลายตัว
ๆได้
เฮ้ยพี่อย่ากดค้างนะมันจะดูดของด้วยระวังนะ
โอเคมีไหมครับละ
เดี๋ยวมันบั๊กนะ เดี๋ยวมันบั๊กดูดของสองชิ้นอ่ะ อ่ะ ได้มาแล้ว มาดูกันว่ามันจะใช้ได้ป่ะ เพราะตอนแรกเราไม่รู้ว่าได้จริงป่ะ เอาตัวนี้ออกแล้วก็เอาบอสมาขี่ บอสเป็นธาตุน้ำ นี่ไงอยู่นี่ ไอ้บิ๊กบอกว่ามันติดอยู่แล้วใช่ป่ะ เอฟเฟกต์เนี่ย Lurker
ใช่ครับ Lurker กับ Regen
Lurker Regen อ๋อ แล้วมันติด Ferocious กับ Serenity ด้วย Ferocious Attack เพิ่มขึ้น แต่ว่า Demon God ดีกว่าเนาะ มันจะมี Diamond Body กับ
เดมอนก็อดดีกว่า
Demon God Demon God Damage แรงกว่าเนาะ มันเป็นไอระดับ 4 ดาว แล้วก็ Serenity อันนี้มันทำให้ Active Cooldown Skill เร็วขึ้น 30% แล้วก็เพิ่ม Attack 10% หลักๆคือ Attack เอ้ย หลักๆจะได้นี่ Cooldown Skill อันนี้ เอ้ย ใช้ได้แล้วนี่ นี่ไง ผ่านแล้วตรงนี้ เมื่ออยู่ในทีม มันจะติดตามคุณ อ๋อ เดี๋ยว it follow up your attack with spear อ๋อ ถ้าอยู่ในทีมจะใช้ spear โจมตีช่วยเราเว้ย แล้วก็สามารถขี่ได้ด้วย ว่ายน้ำได้เร็ว ก็ตามที่ทำให้ดูปะ ว่ายน้ำ เหลืออะไรบ้าง งั้น เดี๋ยวเราไปหาน้ำมา test เรามาตกปลา ตรงไหนคิดว่าน่าจะได้ขยะได้ที่สุด เผื่อจะเอาแร่โคโลเรียม ตรงไหนได้ดีสุดคิดว่า เฟลเบรกปะ
เบลเบก
ดีสุดแล้วปะเฟลเบรก
ยังไม่ค่อยเห็นเลยว่ามันมีตกปลาตรงไหนอะ
ไม่ขยะดิ พวกเศษขยะ เราจะหาเอานั่นไม่ใช่เหรอ เอาขยะไม่เอา เนี่ยเอาไปตกปลามาตกขยะ
เราลองไปบินดูไหม
อ่ะ มา เดี๋ยวเราไปที่ไอตัวสโมกี้นะ มันติดกับทะเลพอดี มาไปสโมกี้ตรงนี้ นี่ติดกับทะเลเลย พี่เพิ่งตีไปนะ สโมกี้มันยังตี cooldown อยู่เลย วาร์ปมา วาร์ปมา วาร์ปมา
วาร์ปครับ
สโมกี้นะ สโมกี้ วาร์ปมา
มาละ
เฮ้ย ตัวนี้มันก็ขี่บนบกได้ใช่ไหม โอ้ แต่ช้าว่ะบนบก
มันช้าบนบก
โอเค ช้ามาก เฮ้ย ขอ test damage ดิ เฮ้ย เดี๋ยวมันมีหอกด้วยอะ ไม่ใช่ละ อันนี้ยิงธรรมดา นี่ท่าอะไรอะ ปล่อยขึ้นน้ำ
ดีด
จับมา ลองตีด้วย ลองตีด้วยตัวเองดิ ตีแรงปะ ไม่จับแล้วตัวนี้ ตีเลย ตีอะไรวะเนี่ย โดนไหมอะ
ผมว่าน้ำพุ สุ่มพื้นที่เฉย
โดนอยู่ เรามีเวอร์แดดด้วย โอ้โห โดน อุ้ย ท่าอะไรวะเนี่ย มันกวาดเป็นแนวนอน
ๆอันนี้ท่าเลเซอร์
เฮ้ย แต่มันกวาดเป็นแนวนอนได้นะ ตอนนั้นบิ๊ก test ให้พี่มันไม่เป็นแนวนอนนี่
เป็น
มันเปลี่ยนเป็นแนวตั้งแบบเป็นเส้นตรง
มันอยู่ในน้ำอะมองยาก
ๆฮะ เอางี้เดี๋ยวเราลงน้ำก่อนบิ๊ก ไม่งั้นไม่ได้ test อ่ะเนี่ย ลงน้ำก่อน ปุ๊บเฮ้ยกระโดดมันบินไม่ได้ใช่ไหมแค่กระโดด
ใช่กระโดดเพราะนี่ไงมีขยะอยู่
นะฮะ อ่าฮะเดี๋ยวค่อยเก็บขยะเรามา test ท่าก่อน ไอเลเซอร์อันนี้คลิกซ้าย อ๋อแต่เลเซอร์มันโค้งได้อ๋อเราหันหัวได้ ยิง3ครั้งเลยเหรอเฮ้ยท่าอย่างโหด อ่ะท่าเนี้ยนี่คือ ฮะอะไรวะ <laughs> มันนิ่งเลย
นี้น่าจะเป็นทำให้พื้นมีน้ำพุทะลุขึ้นมา
อ๋อเป็นท่าบนบกเหรอ
ใช่
อ่ะอันนี้ Aqua Surge
อันนี้ไม่รู้อ่ะน่าต้องใช้บนบกมั้ง
What ใช่ท่าบนบกเลย left control อันนี้พุ่ง เป็นการดำน้ำใช่ไหมเราต้องกดค้างไว้หรือปล่อยได้เลย
ปล่อยได้เลยกดอีกทีหนึ่งเพื่อกระโดด
นะฮะกระโดด ว่ายน้ำเร็วมากนะเร็วไหมเร็วไหมมองไม่ออกน่าจะเร็วนะ
เร็วแต่ถ้าเข้าพื้นที่ตื้นจะกระโดดไม่ได้นะ
โอเคครับกด shift กด shift เร่งได้อีกคันหนึ่งเอ้ยมันเร่งป่ะ shift หรือเร็วอยู่แล้วไม่มี shift ปะเหมือนจะไม่เร็วเลยพี่มองให้มันเทียบกับภูเขาเนี่ย
เร็วเท่าเดิม
โอเค อ๋อมันกระโดดนั่นทันทีเลยเป็นท่ากระโดดอ่ะโอเคเข้าใจละ ไปพอ มางั้นมา test ตกปลาละ ตรงนี้ Consume Powerful Fishing Magnet นี่ไงอันเดิมมันไม่เก็บเนี่ยแต่ระดับนี้เก็บ เนี่ยเก็บ Fishing Magnet เอาใหม่ละปุ๊บ Success อุ้ยโคโลเรียม10อัน Ultra Sphere ด้วย แล้วก็ Taming Manual
โอ้ยว่า ดีจริง
โอเคงั้นก็ชัวร์แล้วแหละแสดงว่าโคโลเรียมอะถ้าเรายังสร้างไอ้นั่นไม่ได้ก็ต้องมาเก็บตรงนี้เอ้ยแต่น่าจะทำได้แล้วป้าเบ็ดตกปลาคิดว่าน่าจะทำกันได้แล้วถ้าถึงขั้นนี้แล้ว ถึงจับบอสเอ้ยถึงทำเบ็ดนั่นได้แล้วน่าจะพอแล้ววะ เทคโนโลยีที่ทำเบ็ด
น่าจะได้ตั้งแต่ขึ้นเฟลเบรกแล้ว
เออเพราะว่าแร่โคโลเรียมมันคือเวล61เนาะ แล้วก็ มันต้องใช้ในโรงงานนี้แน่เลย Advanced Civilization เนี่ย ที่จริงไอโรงงานเนี่ยต้องใช้แร่ในการสร้าง50อันด้วย โอเคยังเหลือชุดเกราะ ยังเหลือไอเนี้ยพี่เรียนรู้ไปแล้วแต่ยัง craft ไม่ได้ แล้วก็ยังเหลือพวกปืนอีก2อัน เหลือปืน Charge Rifle Overcharge Rifle เอ้ย Overheat Rifle แล้วก็ Mega Boost กัน เนี่ยเหลืออีก3อันเดี๋ยวเรามา test ในคราวหน้าแล้วกันเนาะเอ้ย Energy gun ด้วย Energy Shotgun ลืม4อันดิ3ปืนแล้วก็3ปืน boost อันนี้มันเป็น boost พลังงานไม่ใช่ปืนไว้ยิงมั้ง เนี่ยเดี๋ยวพวกเนี้ยเดี๋ยวเรามา test กันคราวหน้าแล้วกันเนาะ พร้อมกับ raid เลยไหมทีเดียวเลย เพราะเดี๋ยวจะเตรียมของด้วย แล้วก็ไอเรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันยังไงกันแน่เรื่องตกปลาสรุปแล้วมันจะฟาร์มโคโลเรียมได้หรือเปล่านะขอไปหาข้อมูลอีกทีนึงดูก่อน คิดว่าน่าจะพี่ว่าน่าเป็นที่ฟาร์มเดี๋ยวไม่งั้นจะฟาร์มที่ไหนฟาร์มนี้เหรอ ไล่เก็บไปเนี่ยนะหลอม
อืมไม่คิดว่าจะต้องฟาร์มอย่างเงี้ย
ป้าอะไร <laughs> ไล่เก็บแล้วมันได้จากบอสด้วยนะ วิธีหนึ่งอ่ะ ได้จากบอสแต่จากบอสก็ได้ทีละ10เองมะก็พอกับตกปลาหนึ่งครั้งอ่ะ
ให้น้อยอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วบอสมันก็ต้องติด cooldown ในการเกิด1วันด้วย เออบอสมันมี3ตัวใช่ป่ะของตัวเนี้ยบอสไอ้วานไฟ บอสวานน้ำแข็ง แล้วก็บอสตรงนี้มี3ตัวเอง ได้ตัวละ10 30อ่ะแล้วก็ไล่เก็บขยะเนี่ยนะ พี่ไม่น่าใช่แล้ว <laughs> มันจะมีวิธีที่ฟาร์มดีกว่านี้นะเพราะเกมนี้เหมือน auto farm มันก็มาพยายามในทุกระบบเลยนะ เทคโนโลยีก็ไม่มี ต้องมีสักอย่างโอเคปะ ต้องมีวิธีแหละไม่งั้น
บิ๊กคิดว่าแร่โคเลียมมันน่าจะเหมือนกับโคไมต์มั้ง
ไม่ได้
ที่ต้องไปเก็บแยกเอาเองอะ
เออแต่ Hexolite Quartz ก็มีแล้วนะเออ สงสัยว่ามันยังฟาร์มมันยังไงโอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Palworld ใน part นี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กันด้วยนะเดี๋ยวคราวหน้าเราก็มาจัดการเรื่องนี้แหละ raid boss แล้วก็จัดการเรื่องว่ามันฟาร์มยังไงขอหาดูข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน โอเควันนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กันด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ
ไปแล้วครับ